จากพื้นที่แห้งแล้งสู่ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ การพลิกฟื้นผืนดินให้เขียวขจี ด้วยการจัดการน้ำของกรมชลประทาน สร้างอนาคตและความสุขให้กับคนในพื้นที่ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร คือต้นสายธาร จุดกำเนิดของส้มโอ GI เมืองชัยภูมิ
บ้านนี้เนี่ยเบิดเมียงแห้งแล้งสูงกว่าเขาที่สุด มีแตะโคกหินแห่น่ะ
เมื่อก่อนต้องรอน้ำฝนนะครับ
น้ำขาดแคลนมาก ต้องอาศัยเครื่องสูบไปสูบลงมาช่วยเกษตรกร
น้ำเคยแล้งสุดเหลือน้ำแค่ 30,000 เกษตรกรกับทางเจ้าหน้าที่ชลประทานก็พยายามหาทางช่วยเหลือ
พอมีอ่างชลประทาน เริ่มมีสุยางแล้วมัน
อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรนะฮะจะมีทำนบดินยาว 3 กิโลเมตร มีความจุนะครับที่ระดับเก็บกักอยู่ที่ 19.7 ล้านลูกบาศก์เมตร มีระบบส่งน้ำเป็นคลองส่งน้ำ2สาย คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรแห่งนี้ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับ ถือว่ามีความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำชลประทานเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้กระบวนการในการจัดการน้ำชลประทานให้เหมาะสมกับพื้นที่ แล้วก็มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของราษฎรในพื้นที่ในการบริหารจัดการน้ำร่วมกัน มีผลทำให้ผู้ใช้น้ำในพื้นที่นะฮะมีผลผลิตทางการเกษตรเพื่อป้อนให้ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนฮะจะมีผลผลิตเป็นข้าว และในช่วงฤดูแล้งจะมีผลผลิตเป็นไม้ผล
เราบริหารจัดการกับกลุ่มเกษตรกรแบบพึ่งพาอาศัย แบ่งให้แบ่งรับ เกษตรกรและผู้ที่ดูแลอ่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีปัญหาอะไรปรึกษาพูดคุยกันทำให้การบริหารจัดการอ่างบ้านเพชรเป็นไปด้วยดี และก็มีกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็ง เกษตรกรก็จะสะท้อนปัญหามาที่กลุ่ม กลุ่มก็จะเก็บรวบรวมปัญหามาที่ประธาน ประธานก็จะรวบรวมปัญหาต่างๆ มาที่เจ้าหน้าที่อ่าง เพื่อประเมินปัญหาต่างๆ และก็ร่วมกันลงไปดำเนินการแก้ไข พ่อบุญมีเป็นบุคคลแรกก็ได้นำส้มโอเข้ามาปลูกในพื้นที่ แล้วก็กระจายความรู้ต่างๆ ของการปลูกส้มโอ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ดีมาก
คืออ่างเก็บน้ำบ้านเพชรมีอยู่แล้ว ผ่านสวนผมเลย ปี 30 เลยตัดสินใจทำเลยครับ
พื้นที่ของอ่างบ้านเพชรอำเภอบ้านแท่น เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินที่เหมาะสมกับส้มโอ ก็เลยกลายเป็นส้มโอ GI อ่างบ้านเพชร
ทุกแปลงครับต้องมีบ่อละ มีบ่อเพื่อเก็บกักน้ำเนี่ยเพื่อจะลดได้ความต้องการเราเลย พอทางชลประทานเปิดน้ำเรามา เราก็มีการนัดหมายกันเปิด อย่างผมได้จัดการเป็นระยะเลยนะครับ
พอคณะกรรมการกับเจ้าหน้าที่ตกลงกันแล้วแม่นบ่ครับ ได้มติในที่ประชุมแล้วกำหนดการในการจ่ายน้ำเขามีข้อกำหนดการไว้จังไดแน่ ประชุมเมื่อวันที่25อาจจะจ่ายน้ำเป็นเมื่อวันที่1จังซี่ก็ก่อนจะจ่ายน้ำก็ให้สมาชิกไปทำความสะอาดเหมียงใส่ไก่ ปรึกษาหารือกันว่าเขาสิจ่ายน้ำให้กับสมาชิกผู้ปลูกพืชฤดูแล้งกับสวนส้มโอเมื่อใดจังซี่นะครับ
5 ธันวาคือเปิดน้ำให้กลุ่มส้มโอ ต้องขึ้นน้ำเพื่อเป็นมงคลเป็นวันที่ 5 ธันวา ส้มโอในเดือนที่อร่อยมากคือเดือนแม่ครับเดือนสิงหา ไปทินมงคลเลยผลผลิตออกอร่อยมาก เพราะอากาศมันคลายกรดได้ไวครับมันก็มีโอกาสที่จะหวาน มันไม่เปรี้ยว มีกลิ่นหอมด้วยครับ
มั่นใจเต็มที่ครับ เพราะว่าเรามีบ่อน้ำไว้ใช้แล้ว เปลี่ยนแปลงมากครับ ถ้าทำนาไร่หนึ่งนี่ได้ประมาณ 5,000 6,000 นี่อย่างสูง แต่ส้มโอนี่ไร่ละ 200,000 ถึง 300,000 ต่อไร่ รายได้มันดีนะครับ น้ำคือชีวิตของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชต้องการน้ำทุกอย่าง ถ้าไม่มีน้ำทุกชีวิตจะไม่มีความหมาย
น้ำทุกหยดมีประโยชน์ ชีวิตเกษตรกรเองก็คือแหล่งน้ำ กรมชลประทานเนี่ยเป็นหลักเนาะ ก็เป็นทุนหลักเลยของเกษตรกร
รสชาติของส้มโอ GI เมืองชัยภูมิ มีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ได้ นั่นเป็นเพราะแร่ธาตุในแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ และความชุ่มชื้นของผืนน้ำ อ่างเก็บน้ำบ้านเพชรจึงเปรียบเสมือนหัวใจหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน